Getting the virus.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะทำอบไก่นะคะ แล้วก็อบใส่กับผักนะคะ ก็ได้ไก่มาตัวหนึ่งนะคะห้ากิโล ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะปรุงไก่เพื่อที่จะเข้าตู้อบนะคะ นี่ก็จะเป็นไก่นะคะ เห็นใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนี้ก็หมักซอสนะคะ ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ข้างในก็ยัดเป็น potato ค่ะ เป็นครีม potato อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะปรุงคร่าวๆนะคะ เพิ่มอีกนิดหน่อยก่อนเข้าเตานะคะ ตอนนี้ไก่ก็พร้อมที่จะเข้าเตาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นผักที่เตรียมไว้นะคะ นี่คือน้ำจิ้มไก่นะคะสุดเจ๋งนะคะ น้ำจิ้มไก่ใบโหระพา
Season. You haven't seen me watching.
Oh my god, let's see.
Oh, not much different, honey. Why?
And then we put not long time, about maybe twenty minutes ค่ะ
Oh, that's oh,
We eating.
to get here.
See someone eating honey. กินข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ
Hmm.
ข้าวเหนียวไก่อบกำลังร้อน
That's why I pick Woolies.
ๆ อร่อยไหม
อร่อย อร่อยชอบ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 ดีมาก
เลียนิ้วด้วยนะคะ นี่คือวิธีกินที่ถูกต้อง
Getting the virus.